หยุดพูด call to action แบบนี้ในคลิปรีวิวจะทำให้เราขายของไม่ได้ เสียเวลาและก็ทำให้คลิปของเรายาวเว่นเวอร์ด้วยค่ะ ก่อนไปฟังนะกดบวกติดตามช่องพี่เปิ้ลไว้มีข้อมูลมาบอกทุกวัน ส่วนใหญ่เพื่อนๆจะเคยได้ยินแต่ว่าเราจะต้องพูด call to action ในคลิปรีวิว จะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสขายสินค้าได้เพิ่มขึ้น call to action เนี่ยก็คือการที่เราบอกให้คนดูคลิปเนี่ยไปทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง เช่น ไปกดหัวใจไปคอมเมนต์ไปกดแชร์ แล้วก็บันทึกคลิปเอาไว้เป็นรายการโปรด ถ้าเป็นคลิปรีวิวเราก็จะได้ยินว่าไปกดตะกร้าสีเหลืองที่อยู่มุมล่างซ้าย แต่บางคนน่ะไม่เข้าใจ call to action คือทำแล้วไม่จบไม่สิ้น คือพอเราบอก call to action แล้วเนี่ยยังไปพูดอย่างอื่นต่ออีก เช่นเราบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีจัดโปรโมชั่นไปกดดูตะกร้าสีเหลืองด้านล่างเลยค่ะ แต่ยังไม่จบนะ ยังไปพูดอย่างอื่นต่อ เช่นอาจจะพูดอีกว่าใครใช้สินค้าตัวไหนไม่เห็นผล อยากให้ได้ลองตัวนี้ blah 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 การพูดแบบนี้ต่อจาก call to action น่ะจะเป็นการเบี่ยงเบนความสนใจ แทนที่คนดูจะไปกดจิ้มตะกร้าเลยเนี่ยเขาอาจจะเริ่มคิดนู่นคิดนี่แล้วก็ไม่ไปกดตะกร้า แบบนี้ทำให้เราเสียโอกาสในการขายของ